ชัดโอเคค่ะ
เอาเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถามเรื่องเกี่ยวกับพันธมิตรที่มาร่วมกับทางชมรมเนี่ยตอนนี้เบื้องต้นมี องค์กรไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นเฉพาะของพสบเป็นเฉพาะของพสบทบทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคต่างๆกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่สี่แล้วก็ ชายแดนใต้ค่ะส่วนของทบส่วนกลางนี่ก็คือกองทัพภาคที่หนึ่ง
และโครงการต่อไปที่ สืบเนื่องจากทางชมรมเนี่ยที่ได้วางไว้ในอนาคตข้างหน้านี้จะมีอะไรบ้างครับ
นอกจากเจอชมรม กิจกรรมกอล์ฟที่เราจะจัดขึ้น การกอล์ฟการกุศลนั้นนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบหกธันวาคมนี้หลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่เสาแล้วก็ พร้อมกับแจกไปทั่วทุกภูมิภาคตามขอบชายแดนภาคใต้ตามที่ได้เรียนไปให้ทราบแล้วนะคะกิจกรรมต่อไปก็คือวันพสบในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งอันนี้เนี่ยเรา ในเบื้องต้นเนี่ยเราตั้งใจที่จะให้ พี่น้องพสบทบทุกภาคส่วนทั้งกองทัพทั้งสี่ภาคของเราเนี่ยให้ นำ ธุรกิจของตัวเองหรือว่าสิ่งของที่ตัวเองได้ทำจากภาคต่างๆจะเป็นโอท็อปก็ดีหรือว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เอามา ทำความรู้จักกันในแต่ละภาคภาคใต้ก็จะมีอะไรภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนืออะไรประมาณนั้นค่ะที่เราที่เราต้องการที่จะสื่อถึงความสัมพันธ์ของแต่ละทุกภาคส่วนให้ให้มีกิจกรรมร่วมกัน
ตอนนี้สมาชิกทางชมรมมีกี่ท่านครับ
โดยทั่วประเทศนี่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนค่ะ
และ
จากจากรุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นที่ยี่สิบแปดนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดรุ่นที่ยี่สิบเก้า
และการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยจะเข้ามาได้ยังไงครับ
ก็ต้องผ่านการคัดเลือกของกรมกิจการพลเรือนทหารบกก็มีการเข้ามาสัมภาษณ์กรอกใบสมัครแล้วก็สัมภาษณ์ดูโปรไฟล์ของแต่ละบุคคลว่าบุคคลผู้นั้นน่ะเป็นบุคคลที่ มีคุณสมบัติตามที่ทางกองทัพต้องการเป็นบุคคลที่มีศักยภาพเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็น ผู้ผู้มีผู้อยู่อยู่ในรัฐอยู่ในรัฐบาลหรือว่าอยู่ในหน่วยราชการอะไรประมาณนั้นค่ะ
แล้วผมเรียนถามเพิ่มนะฮะอ่าคาดคาดหวังยังไงกับโครงการแรกที่จะเรื่องการแจกธงชาตินะฮะคาดหวังผลยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือคือสิ่งที่คาดหวังเรื่องของธงชาติเนื่องจากว่าตาม กองกำลังป้องกันชายแดนที่อยู่ทางขอบชายแดนของไทยเนี่ยนะคะเราได้เล็งเห็นแล้วว่า ตามชายแดนต่างๆเนี่ยถ้าเราลงพื้นที่เราจะเห็นว่าในหน่วยต่างๆเนี่ยจะไม่มีธงชาติไทยเลย กระทั่งเรามองไป ฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นตามขอบชายแดนไม่ว่าจะเป็นพม่าก็ดีหรือลาวก็ดีเนี่ยเราจะเห็นธงของเขาเนี่ยสูงมากแล้วก็โบกแบบโบกสะบัดแต่ว่าของเราเนี่ยเราจะไม่มีตัวนั้นซึ่งอันนี้เนี่ยได้สัมผัสกับตัวเองเราได้ลงไปดูจากพื้นที่แล้วเราเห็นว่า ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ ยิ่งใหญ่กว่า ทางทางนั้นบางบางบางเรื่องนะคะ แต่เราไม่มีธงชาติและธงชาติของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบขาดคือจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าถ้าได้ไปดูอ่ะจะเห็นว่า ความ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีเนี่ยมันมันจะไม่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 มีตรงนั้นเราก็เลยคิดว่า ในเมื่อถ้าเราทำตรงนี้ขึ้นมาเราอยากจะทำให้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยขอให้กรมพลาธิการทหารเรือเนี่ยเป็นคนผลิตธงชาติให้เราเพราะว่าธงชาติอันนี้ของกรมพลาธิการเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือรบของทุกลำของกองทัพเรือเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีความคงทนผ้าก็จะดีแล้วก็ มีความใหญ่เขาเรียกว่าธงชาติสองแถบก็คือจะมีความกว้างประมาณเก้าสิบเซนยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนซึ่งซึ่งใหญ่มากค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับ อยากให้น้องปันปันพูดอ่า พูดถึงเชิญชวนเยาวชนหรือคนในวัยเดียวกันเนี่ยนะให้ให้เขามาร่วมกับโครงการนี้ครับ หรือว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์ยังไงบ้างพูดสั้นๆก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือมายินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะที่ได้ตำแหน่งท่านประธานนะคะคุณแม่ก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะแล้วก็ปันเชื่อว่าการที่คุณแม่เนี่ยได้มาดำรงในตำแหน่งประธานเนี่ยก็จะมี impact กับทุกๆท่านคงสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้นะคะแล้วก็ ปันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงของเยาวชนถ้าเกิดว่าโครงการเนี่ยต้องการประชาสัมพันธ์สื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปันก็จะเป็นหนึ่ง คนที่เคียงข้างแล้วก็คอย support ตรงนี้ค่ะ
ท่านคะทราบว่าจะมีเอ่อธงไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกอะค่ะไม่ทราบว่าจะไปที่วัดอะไรตตอนนี้ได้เตรียมหรือยังคะท่าน
เรียบร้อย
ค่ะก็มีคุยกับท่านท่านพระพรหมนะคะที่วัด วัดราชผารามค่ะค่ะมีคือจริงๆแล้วทางกองทัพบกเนี่ยได้ทำไปแล้วส่วนหนึ่งประมาณพันกว่าผืนแล้วก็ได้แจกจ่ายไปแล้วแต่ว่าในทั่วทั่วประเทศเนี่ยของเราเนี่ยทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าตำบล ที่ยังขาดแคลนตัวนี้อยู่ซึ่งเราเนี่ยดำริไว้ว่าเราจะทำในเบื้องต้นเนี่ยที่ สองพัน ผืนก็ได้สั่งผลิตไปแล้วนะคะในประมาณเดือนมกราเนี่ยจะส่งมอบมาที่พันผืนพันผืนเนี้ยเราก็จะเข้าพุทธาภิเษกหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยส่งมอบเราทุกครั้งที่มีการส่งมอบมาเนี่ยเราก็จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็บวงสรวงก่อนที่จะส่งมอบไปให้แม่ทัพแต่ละภาค
โอเค ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ